ข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยาปี 2563 ข้อที่ 15 นะคะ ข้อที่ 15 ถามว่าในคน Aortic Semilunar Valve จะเปิดเมื่อใด ในที่นี้เรามาทำความรู้จักกับระบบหมุนเวียนเลือดก่อนเนาะของหัวใจ จะเห็นว่า Superior Vena Cava เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเลือด ที่มาจากส่วนบนเนาะ ก็เป็นพวกศีรษะ แขนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ นี่ superior นะ super ด้านบนเนาะ inferior ก็มาจากส่วนล่างนะคะ อันนี้ inferior ทั้งสองเส้นนี้ค่ะ เลือดไหลเข้าสู่หัวใจในห้อง บนขวาก็คือ right atrium เนาะ แล้วก็ลงมาผ่านลิ้นที่ชื่อ tricuspid tricuspid เนี่ยเป็นลิ้นที่มี 3 แฉกเนาะ เลยชื่อ tri tri แปลว่า 3 นะคะ tricuspid valve เข้า right atrium ลง right ventricle นะ แล้วก็ออกไปสู่ในส่วนของลิ้นที่ชื่อ pulmonary semilunar valve อันนี้นะคะ pulmonary แล้วก็จะมีในส่วนของ semilunar valve ทำไมถึงชื่อ semilunar valve เนื่องจากลักษณะหน้าตาเนี่ยค่ะ semi เนาะ แปลว่ากึ่งหรือครึ่ง lunar แปลว่าพระจันทร์ มันจะคล้ายๆกับเสี้ยวพระจันทร์นะคะ เลยชื่อ semilunar valve valve คือลิ้นเปิดปิดเนี่ยเนาะ และในที่นี้ชื่อ pulmonary semilunar valve จะไปที่ไหน มันจะไปที่ pulmonary artery ก็คือไปที่ปอดนะคะ อันนี้ก็จะส่งต่อไปที่ปอดเนาะ คราวนี้เวลากลับยังไง พอฟอกที่ปอดแล้ว เราจะกลับมาสู่เส้นเลือดที่ชื่อ pulmonary vein ขากลับนะคะ เข้า pulmonary vein เข้าตรงนี้ เข้ามาในส่วนของ left atrium และผ่านลิ้นที่ชื่อ mitral หรืออีกชื่อหนึ่งคือ bicuspid bicuspid ทำไมถึงชื่อ bicuspid bi แปลว่า 2 นะคะ ลิ้นตรงนี้ก็คือมี 2 แฉกเนาะ ก็คือ bicuspid อีกชื่อหนึ่งเนาะ แล้วก็ลงสู่ด้านล่าง ห้องล่างซ้ายคือ left ventricle นะคะ และเวลาออกเนี่ยค่ะ ก็จะออกทางนี้เนาะ ตามลูกศรนี้ สีชมพูก็ได้ ออกนี้ค่ะ ผ่านลิ้นค่ะ ที่ชื่อ aortic แต่ตรง aortic เนี่ยก็ชื่อเหมือนกัน semilunar valve อย่างที่บอกไปนะคะ semilunar ก็จะมีหน้าตาคล้ายๆเสี้ยวพระจันทร์เนาะแล้วก็ออกไปสู่เส้นเลือดใหญ่ที่ชื่อ aorta คราวนี้เรามาดูการโจทย์ถามว่าในคน aortic semilunar valve โจทย์อยากรู้เส้นเลือดนี้ aortic semilunar valve จะเปิดเมื่อใด การที่ในส่วนของลิ้นตรงนี้เปิดได้ แน่นอนค่ะ หัวใจเนี่ยห้องในส่วนของห้องล่างก็คือห้อง ventricle ต้องบีบตัวอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนี้เพื่อทำความเข้าใจอีกรอบเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของระบบหมุนเวียนโลหิตนะคะ เราจะเห็นว่าในส่วนนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเมื่อกี้ที่ห้องบนบีบตัว ห้องบนบีบตัวสีฟ้าๆนะ พอบีบตัวเสร็จห้องเลือดเนี่ยจะไหลจาก atrium ลงสู่ ventricle เพราะฉะนั้นในส่วนของลิ้น2แฉกก็คือในส่วนของ tricuspid และ bicuspid เนี่ยนะคะ ต้องเปิดออกเพื่อส่งเลือดมายังห้องล่างเนาะ พอคราวนี้เนี่ยจะเห็นว่าก็ห้องบนบีบ ลิ้น ในส่วนของลิ้น tricuspid และ bicuspid เราจะเรียกลิ้นตรงนี้ว่า AV valve เพราะอะไร เพราะมันกั้นระหว่างห้อง atrium และห้อง ventricle แค่นี้เองเนาะ เพราะฉะนั้นลิ้น AV valve มี 2 ลิ้นนะคะ ก็คือ tricuspid และ bicuspid คราวนี้เรามาดูต่อ พอเลือดไหลลงมาแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าหัวใจห้อง ventricle เนี่ยจะเป็นสีฟ้าเนาะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะมันบีบตัว พอมันบีบตัวปุ๊บ จะเห็นว่าลิ้นในส่วนของลิ้นที่เป็น semilunar valve ที่ขึ้นไป ลิ้นนี้ชื่อ pulmonary semilunar valve ก็จะเปิดออกเนาะ เปิดออก ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบนี้ แต่เวลาเข้านะคะพอเข้าเลือดเข้ามาลิ้น AV valve ในฝั่งนี้ หลังจากฟอกที่ปอดแล้ว ลิ้นในส่วนของ bicuspid ต้องเปิดเนาะ เลือดก็ลงสู่ห้องล่าง แล้วก็บีบออก จะสังเกตได้ว่าเวลามันออกนะคะ ห้องล่างจะออกพร้อมกัน เพราะฉะนั้นห้อง ventricle เวลาบีบก็บีบพร้อมกันค่ะ เลือดก็จะ ถ้าสมมติว่าห้องล่างบีบตัว ventricle บีบตัว ลิ้น semilunar valve ก็ต้องเปิด แต่ถ้าเป็นห้องบนบีบตัวเนาะ ลิ้น AV valve ก็จะเปิดแทน เพราะฉะนั้น 2 ลิ้นนี้จะทำงานตรงกันข้ามนะคะเรามาเขียนกันง่ายๆ ถ้าสมมติว่าในที่นี้ลิ้น semilunar valve เปิด ลิ้น AV valve ต้องปิด AV valve แบ่งเป็นอะไรบ้าง ลิ้นนี้ก็มี tricuspid เนาะ และ bicuspid นะคะ หรือ mitral แค่นั้นเนาะ แต่ถ้าเป็นลิ้น semilunar valve ก็มีในส่วนของ aortic semilunar valve และอันนี้ถ้าจะบวกเพิ่มไป ก็จะมีเขียนต่างหากดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะงง Semilunar valve มี2ลิ้นนะคะ มี aortic อันนี้ไปที่เส้นเลือด aorta เนาะ แล้วอีกลิ้นหนึ่งชื่อ pulmonary อันนี้ก็คือไปฟอกที่ปอดนะคะ อ่ะ คราวนี้ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้า aortic semilunar valve เปิด แน่นอนมันคือเส้นเลือดตรงนี้เนาะ อ่ะ มันคือลิ้นตรงนี้เนาะ ลิ้นตรงนี้เปิดปุ๊บ ลิ้น semilunar valve จะเปิดได้ ห้อง ventricle ห้องล่างจะต้องเกิดการบีบตัวแน่นอน ข้อนี้เลยตอบข้อที่ 3